ครับตัดได้อีกครั้งครับแบดลี่สุดยอด แบดลี่โตมาสวยๆครับโชต้าผมว่าโชต้าไม่ส่งโชต้าลากยิงแน่นอนโชต้ายิงเรียบร้อยครับ 1-0 yes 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 โชต้าในนาทีที่ 22 ครับ ต้องให้เครดิตแบดลี่นะครับและโชต้าโดยเฉพาะเลยนะทั้งสองคนนี้นะครับแบดลี่นะเป็นผู้ตัดเกมสร้างโอกาสส่วนโชต้าก็คมและนิ่งพอในการทำประตูนะฮะสุดยอดนะฮะ 1-0 แล้วครับลิเวอร์พูลขึ้นนำทีมเชลซี นี่ครับ ชีเวลพลาดนะครับแบดลี่นะตัดบอลนะไอ้ได้นะครับแล้วก็ counter press นะครับส่งมาให้กับโชต้านะครับโชต้า นิ่งพอนะลากลุยเลยเข้าไปเลยซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะฮะนี่คือความต่างระหว่างโชต้ากับนูนเยสนะครับโชต้าจะคมกว่านูนเยสนะฮะนี่ครับลากลุยทะลุ <laughs> โดนผู้เล่นของทีมเชลซีนะแต่โดนเตียโก้ซิลวานะ โดนบาเดชิลนะครับแต่โดต้าไม่สนครับลากลุยไปซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำเชลซีแล้วครับ นะฮะ เป็นตัววิดเหวอเลยนะฮะเจอลูกหลอกของโชต้าเข้าไปนะครับ บราโวนะฮะ เอาละครับผู้เล่นเชลซีเริ่มเครียดแล้วเตียโก้ซิวานะครับ ก้มหน้ามองพื้นเลยนะฮะอ้าวยังเช็คล้ำหน้าเอาเทนนี่ยิ้มนะครับบอกว่ามันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะนักเตะลิเวอร์พูลอ้าวมีเช็ค VAR ครับแฮนด์บอล what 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 แฮนด์บอลใครแฮนด์บอล อ้าว โอ้ ดีใจเกอร์แล้วนี่ อ้าวเอาไงไม่แฮนด์ครับ เรียบร้อย 1-0 ครับ 1-0 นะครับพอทีนี่เล่นงานพวกเราไม่สำเร็จครับโอ้ ดีอาร์ตจะลากลุยขึ้นไปเอาครับดีอาร์ตส่งมาขวาแบดลี่หลุดไปแล้วแบดลี่หลุดมาสัตว์ไม่ต้องสัตว์แล้วหนูเรียบร้อยแบดลี่ 2-0 แล้วครับแบดลี่ สุดยอดจริงๆไอ้หนูคนนี้ฮะโอ้วันนี้1ประตูและ1แอสซิสต์ไปแล้วนะครับแบดลี่นะฮะเทนหนาวหนาวแล้วนะครับเทนต้องเริ่มหนาวนะฮะโอ้สุดยอดจริงๆครับแบดลี่ฮะ 2-0 แล้วนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำเชลซีนะครับจากคอนเนอร์แบดลี่นะครับดีอาร์ตส่งให้แบดลี่ยิงประตูนี้เข้าไปนะครับ นะฮะ นี่ครับดิอาร์ตนะครับลากกลางครับบอลออกขวานะครับให้แบดลี่ลากลุยขึ้นมาซัดด้วยขวานะครับสวยเลยครับลูกนี้สวยมากๆเลยนะครับต้องชื่นชมนะครับบรรดากองกลางของลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ตัดบอลจังหวะนี้มาได้นะครับแบดลี่ครับลุยมาซัดนะฮะโอ้โหตัดสินใจได้ เอาแล้วครับแบดลี่นะยิงประตูในนัดสำคัญบิ๊กแมตช์อย่างกับเกมเชลซีด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงแบดลี่ครับสุดจริงๆครับเจ้าคอปนะครับถึงกับ ไปกอดนะฮะทีมงานเลยทีเดียวนะครับแบดลี่กับสไลด์เฮ้ยอย่าสไลด์มากเดี๋ยวเจ็บเข่านะครับแบดลี่ต้องอย่าเพิ่งรีบสไลด์ อ้าวเช็ค VAR อีกแล้วอู้พอเทนนี่แม่งไม่ยอมนะพอเพียงบอก possible foul ฟาวอะไร ฟาวอะไรวะ โอ้โห ชีเวลมึงอะฟาว โอ้โหพอเทนนี่ไม่ให้ง่ายๆนะครับ พอเทนนี่บอกมันไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลหรอกเมื่อผมเป็นกรรมการตอนนี้อยู่ที่ห้อง VAR แล้วครับว่าจะเอาไงครับกรรมการ VAR จะว่าไง แบดลี่ยิ้มเกอร์หรือเปล่า เอาไงอ้าวผ่านครับไม่ฟาวนะครับ 2-0 หรือเปล่า 2-0 นี่โอ้โหลูกนี้ต้องได้ชีเวลมันไปดึงนะฮะ ชีเวลไปดึงโชต้าเองแล้วโดนโชต้าล้ม เรียบร้อยครับ 2-0 ครับ ลิเวอร์พูลนำเชลซี 2-0 นะครับโดยได้ประตูจากแบดลี่ในนาทีที่ 39 นะครับ เจอร์เก้นคล็อปหันหลังนะครับไม่ขอดูครับขอดูกองเชียร์แทนนูเยส ถอนถูกหายใจเข้าลึกๆและถอนหายใจออกวิ่งเข้าไปซัดด้วยขวาชนเสา โอ้ เอาละครับเชลซีสวนกลับมา โอ้โหนูเยสเอ้ย แบดลี่เหรอแบดลี่ส่งเข้ากลางให้กับ3-0แล้วโอ้โซโบ แบดลี่อีกแล้วนะโอ้โหไอ้หนูลายนี้ 3-0 แล้วนะฮะ 3-0 นะครับแบดลี่ส่งให้โซโบนะครับหม่งเข้าไปครับโอ้ขอบคุณมากนะครับคุณสิดารัสนะฮะโอ้เครื่องบ้านผมช้านะฮะ 3-0 แล้วนะฮะสบายสบายครับนัดนี้ มาดูภาพช้ากันนะฮะ นี่ครับวางบอลยาวนะครับจากหลังมาหน้าล้ำไหมไม่ล้ำนะพอดีนะฮะ ไม่ล้ำนะแบลลี่นะครับ2 assist แล้วนะแบลลี่ ส่งเข้ามาเรียบร้อยครับ 3-0 นะครับ เทนมีคู่แข่งแล้วนะครับต้องพูดได้ว่าตอนนี้เทนในตำแหน่งแบ็คขวามีคู่แข่งแล้วนะฮะ โอ้โห บอกแล้วเชลซีเขานะฮะนั่นแหละ ต้องยอมรับว่าทีมเชลซีนั้น สู้ไม่ได้ครับเกมนี้ถ้ามาพูดตรงๆนะฮะเพราะว่า โอกาสในการทำประตูอะไรหลายอย่างนะครับหลุยฟันเกามาทำไมเอ่ยหลุยฟันเกามาทำไม อ้าวหลุยฟันเกา แม็กอลิสเตอร์ตั้งมา อ้าวนูนเยสหลุดนะ นูนเยสเอาไงนูนเยสส่งมาให้กับเรียบร้อยครับดีอาร์ครับ ดีอาร์ 4-1 ครับผม นูเยสอย่างน้อยนะครับก็ทำ1 assist ในเกมนี้นะฮะผม เอาละอย่างน้อยนูเยสก็ทำ assist ได้ยิงประตูไม่ได้แต่ทำ assist ก็ยังได้นะ โอ้ นะครับล็อบโบให้กำลังใจนูเยสเลยนะครับ 4-1 แล้วครับผม นูเยส assist ให้ดีอาร์เข้าประตูไปนะฮะ ยิงเข้าประตูไปครับ ต้องชมนูเยสด้วยครับลูกนี้ค่อนข้างจ่ายยากมากเลยนะฮะโอ้โหข้ามผู้เล่นเชลซีมา3คนเลยนะฮะโอ้ลูกผ่านนูเยสลูกนี้สุดยอดนะถ้ามองอีกมุมก็คือสุดยอดจริงๆนะผ่านมาถึง3คนเลยนะครับก่อน ที่นูดีอาร์จะซัดเข้าไปนะฮะ นั่นแหละฮะ อย่างน้อยนูเยสก็ assist ครับ อย่างน้อย assist อย่างน้อยก็มี สบายครับ